สวัสดีค่ะนักเรียน หลังจากที่เราได้เรียนในเรื่องของคำอักษรนำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คราวนี้นะคะ คุณครูก็จะพาทำสมุดเล่มเล็กนะคะคำอักษรนำไว้เป็นผลงานของนักเรียน จะมีวิธีทำอย่างไร เราไปเริ่มกันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะคะ กระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่น กรรไกร กาวสองหน้าแบบบาง หรือถ้าใครไม่มีสามารถใช้กาวน้ำได้นะคะ ดินสอและยางลบ และสุดท้ายคือดินสอสี ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ
อันดับแรกนะคะ เรานำกระดาษ เอ สี่ นะคะ มาพับครึ่งตามแนวยาวนะคะ แบบนี้ค่ะ พับครึ่งเลยนะคะ จากนั้นนะคะคลี่กระดาษออกนี้ แล้วเราเปลี่ยนมาพับตามแนวขวางนะคะ สองทบนะคะนี่ทบที่หนึ่งนะคะ ทบที่หนึ่งนะคะ ทบที่สองพับมาเลยนะคะพับทบที่สองเข้ามาอีก ให้มันเป็นสองทบนะคะ ระหว่างนี้นะคะให้เด็กๆนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะหรือว่าผู้ปกครองที่เราอยู่ด้วยนะคะให้ท่านช่วยเรานะคะดูในในการที่เรามานั่งพับกระดาษนะคะเพราะว่าเราจะมีการใช้กรรไกรตัดตัดอีกครั้งหนึ่งนะคะคราวนี้เมื่อเสร็จแล้วพับสองทบแล้วให้เด็กๆนะคะเปิดออกมานะคะก็จะเห็นเป็นรอยพับนะคะช่องที่หนึ่งช่องที่สองช่องที่สามแล้วก็ช่องที่สี่ นะคะจากนั้นนะคะใช้กรรไกรนะคะใช้กรรไกรนะคะตัดระหว่างช่องที่เป็นรอยพับนะคะถึงตรงกลางนะคะตัดตั้งแต่มุมนี้นะคะถึงตรงกลางทั้งสองเส้นที่มันตรงกันบรรจบกันนะคะโดยด้านที่ตัดนะคะจะตัดด้านที่ทึบนะคะนักเรียนตัดด้านที่ทึบแบบนี้ที่มันเปิดไม่ได้แบบนี้นะคะ ส่วนด้านนี้เปิดเปิดออกได้นักเรียนจะไม่ตัดเรามาดูวิธีการตัดนะคะ ดูคุณครูนะคะ มาเลยนะคะ ตัดตามรอยที่เราพับนะคะ ถึงจุดตรงกลางที่เราพับเชื่อมต่อกันปึ๊บ เสร็จแล้วนะคะ ให้ใช้มือคลี่ออกมาเห็นไหมคะจะเป็นรอยพับแบบนี้แล้วก็พลิกค่ะ แล้วก็พับ พอพับเสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆนะคะ พับเสร็จแล้วให้เด็กๆจับ มุมที่เราตัดนะคะมาชนกัน ให้มาชนกันแบบนี้ค่ะ นะคะให้มาชนกันแล้วเราก็พับเข้าไปเลยนะคะ พับเข้าไปแบบนี้ พับนะคะ ก็จะกลายเป็นนะคะ สมุดเล่มเล็กของเรานะคะแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าปก เปิดเข้ามาด้านใน นี่นะคะ อันนี้ก็หน้าปก หน้าที่หนึ่ง หน้าที่สอง หน้าที่สาม หน้าที่สี่ หน้าที่ห้า หน้าที่หก แล้วก็หน้าสุดท้ายนะคะ มาถึงตรงนี้นะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนมีกาวนะคะ ให้ใช้กาวติดตรงมุมที่เปิดออกมาให้มันติดกันนะคะ ใช้กาวติดนะคะ ตรงมุมกระดาษนะคะ ที่เปิดออกมา เราไม่ต้องติดเยอะนะคะ ถ้าเราติดเยอะแล้วจะทำให้ กระดาษมันดึงกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะใช้กาวสองหน้าแล้วกันนะคะ ติดให้นักเรียนดู แต่ถ้าใครไม่มีนะคะเราไม่จำเป็นต้องติดก็ได้นะคะ ตรงส่วนนี้นะคะ ให้มันสามารถเปิดเป็นสมุดได้ก็พอแล้วนะคะ นะคะวิธีการติด นี่นะคะคุณก็ติด เพื่อให้มันอยู่นะคะ ตรงนี้มันไม่ติดกันคุณก็จะใช้กาวติด นะคะ จะใช้กาวน้ำหรือกาวสองหน้าก็ได้ นะคะ นี่นะคะคุณก็จะติดแค่เท่านี้เอง
เมื่อนักเรียนได้สมุดเล่มเล็กเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนคิดคำอักษรนำไว้หกคำนะคะ แล้วเราจะนำข้อมูลมาลงในสมุดเล่มเล็กของเราค่ะ โดยหน้าแรกนะคะ เราจะทำเป็นหน้าปก ให้นักเรียนตกแต่งตามใจชอบ และระบายสีให้สวยงามค่ะ มาหน้าที่หนึ่งนะคะ เราก็จะนำคำอักษรนำที่เราเตรียมไว้มาเขียนลงไป พร้อมกับวาดภาพประกอบ ระบายสีให้สวยงาม ดังตัวอย่างของคุณครูนะคะคำแรกก็จะเป็นคำว่าหมู คำที่สองก็จะเป็นคำว่าหวี คำที่สามคำว่าหนาม คำที่สี่คำว่าองุ่น คำที่ห้าสมอ และคำที่หกขยะ พอมาหน้าสุดท้าย เราก็จะเขียนชื่อของเราลงไป เมื่อเรียบร้อยแล้ว ให้ส่งผลงานมาให้คุณครูตรวจนะคะ แล้วเราก็จะมาพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ